สวัสดีครับคุณ Kru Fongdimp สวัสดีเรื่องเพิ่มจาก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เข้าสู่กิจกรรม
บ้านวิทยาศาสตร์
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พวกหนูเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆของคุณ Kru Fong นะคะ วันนี้มีกิจกรรมมาให้ทำ
มีกิจกรรม
นะคะเห็นอุปกรณ์และอาจจะคาดเดาได้ว่าต้องเกี่ยวกับลูกโป่ง ครูฟองขอถามคำถามก่อน อยู่บ้านใครเคยเห็นคุณแม่ต้มไข่ไหม อ่ะเอามือลง ตอนต้มไข่หนูเห็นอะไรบ้าง
ลูกไข่
ตอนเห็นฟองในไหนลูก
ในไข่
อ๋อจริงเหรออยู่ตรงไข่
ในน้ำ
ในน้ำมีฟองแล้วมีอะไรอีกคะมีไหม
ลูกไข่แม่ไม่เสียง
มีควันไหม
แม่หนูเคยแต่ปอกไข่ใส่พะโล้
อ๋อ อ๋อปอกไข่ใส่พะโล้ตอนนั้นต้มหรือยังไข่ที่ใส่พะโล้อ่ะ
ตั้งแต่
ตอนนั้นคือต้มหรือยังฟองส้มคิดว่าต้มหรือยัง ถ้าเป็นลูกอะต้มหรือยัง
อย่าง
ต้มแล้ว ถ้ายังไม่ต้มจะเป็นน้ำเคยเห็นไข่ตอนที่ยังไม่ต้มไหม
คือ
นั่นคือยังไม่ได้ต้มเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำตอนออกมาจะเป็นน้ำใสๆแล้วก็เป็นไข่แดงแต่ถ้าสมมุติมันเป็นลูกขึ้นมาแล้วแสดงว่าเราทำอะไรแล้วคะ
ทอดแล้ว
ต้มแล้วเอาไปทอดแล้วเอาไปต้มแล้วถูกต้องวันนี้กิจกรรมสนุกมากพร้อมไปรู้จักอุปกรณ์ไหมคะ
พร้อมแล้ว
อันนี้ก็ใกล้ๆใกล้เคียงกับที่ครูฟองสอบถามไปเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปเลย เด็กๆขาหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงให้ลูกโป่งเนี่ยมันพองขึ้นมาได้โดยไม่ต้องเป่าหนูจะทำยังไง
ใส่น้ำร้อนกับน้ำเย็น
ใส่น้ำร้อนกับน้ำเย็นหนูคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมมีคนอื่นคิดแบบอื่นอีกไหมคะ
มี
คิดว่า
เอาน้ำร้อนใส่
เอาน้ำร้อนมาใส่อย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวทดลองกันว่าใครจะถูก เด็กๆคะเรามีวิธีการยังไงที่ทำให้ลูกโป่งมันพองขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องเป่าลูก
ต้องให้น้ำร้อนมาก
อ๋อ และเอาทำไงคะ เอาขวดลงไปที่ไหน
ร้อน
ร้อน แล้วลูกโป่งเป็นไงลูก
พอง
แล้วถ้าหนูเอาไปใส่น้ำเย็นเป็นยังไงคะ
ไม่พอง
มันฟีบนะคะ แล้วการทดลองต่อไปก็คือเอาขวดน้ำใช่ไหมลูก เอาน้ำเย็นเทน้ำออก เอาน้ำร้อนเทน้ำออกปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นกับขวดน้ำร้อนกับน้ำเย็น ไอ แล้วขวดน้ำเย็นเป็นไงคะ บุบไหม
ไม่
ขวดน้ำร้อนเป็นยังไงคะ
บุ
ทำไมถึงบุบล่ะคะ
เพราะว่ามันร้อนทำให้บุบได้
มีใครไปบีบไหม
ไม่มี
ไม่มี เดี๋ยวเรามาฟัง
มันทำให้พองได้
สรุปกันเลย เย้ สรุปกิจกรรมค่ะ อากาศร้อนจะมีระยะห่างระหว่างอนุภาคมากขึ้น เคลื่อนที่เร็ว และผลัก ชนกันรุนแรง ต้องการพื้นที่มากกว่าอากาศเย็น เมื่ออากาศเย็นจะชิดติดกันและเคลื่อนไหวน้อย ความร้อนจากขวดทำให้อากาศขยายตัว และต้องการพื้นที่มากขึ้น ในขวดแก้วไม่สามารถขยายได้ อากาศจึงต้องดันลูกโป่งให้พองขึ้น เมื่อนำขวดไปวางในน้ำเย็น อากาศภายในขวดจะเคลื่อนที่น้อย และรวมตัวกันมากขึ้น จึงใช้พื้นที่น้อยลง ลูกโป่งจึงแฟบค่ะ ต่อไปนะคะ ขวดบุบค่ะ ในอากาศร้อนอนุภาคในขวดจะเคลื่อนที่อย่างรุนแรงชนกับผิวของขวดด้วยแรงที่มากกว่า เมื่ออากาศในขวดเย็นตัวลง อนุภาคก็จะเคลื่อนที่ช้าลง และชนกับผิวขวดแรงที่น้อยลง และไม่มีอนุภาคใหม่เข้ามาแทนที่ขวดจึงถูกอากาศนอกขวดกดไว้ จึงทำให้ขวดบุบเองได้นั่นเองค่ะ